สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องที่ทำนายเกี่ยวกับไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle อ่านตาม Energy หรือพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาสำหรับคนที่เข้ามาใหม่สำหรับช่องนี้ผมชื่อตั้มเป็น Tarot Reader สาย ให้กำลังใจดีๆให้พลังงานดีๆนะครับให้สิ่งดีๆกับทุกคนสำหรับวันนี้ที่เราจะมาเล่นกัน Pick a card นะครับมาในหัวข้อที่ว่า ถ้าคุณไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับจะมีผลกระทบอะไรต่อตัวคุณบ้างนะครับหลายๆคนกังวลไม่กล้าจะไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับเพราะว่ากลัวนะครับกลัวมี ปฏิกิริยาต่อร่างกายนะครับบางคนก็เสพข่าวนะครับว่าไปฉีดแล้วมีเสียชีวิตอะไรแบบนั้นนะครับเราก็จะมาลองเล่นดูนะครับตามพลังงานของ Energy หน้าไพ่เลยถ้าเกิดว่า คุณไปฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายของคุณบ้างจะส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้างนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อที่ จะได้เป็นแนวทางนะครับว่าคุณจะไปฉีดไหมแต่จริงๆก็ควรไปฉีดกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นการกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาลองเป็นแนวทางอาจจะเป็นกำลังใจก็ได้นะครับนิดๆหน่อยๆลองลองมาดูกันวันนี้เรามีกองไพ่ทั้งหมดอยู่หกกองก็คือให้คุณเลือก กองไพ่ที่ดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดเลยนะครับหรือคุณจะเลือกจาก หินนะครับที่อยู่บนไพ่ก็ได้นะครับหินกองที่หนึ่งเป็นซิทรินนะครับหินสีขาวนี้นะครับซิทริน หินกองที่สองเป็นโซดาไลท์ กองที่สามเป็นโอปอนะครับสีออกเขียวๆแต่ไฟมันเป็นออกสีเหลืองๆอันนี้เป็นหินไข่มังกรนะครับ กองที่ห้าเป็นอาเกต กองที่หกเป็น ลาพิสลาซูลีนะครับก็มีทั้งหมดหกกองนะครับก็ให้คุณเลือกตามหินที่คุณชอบเลยนะครับคุณชอบหินไหนหินไหนดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดก็ให้คุณเลือกกองนั้นนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับอ่านสั้นๆนะครับก็เราลองมาดูกันดีกว่านะครับเพราะอันนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะครับ จะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพรวมเป็นพลังงานรวมๆตาม energy ของไพ่ที่ขึ้นมานะครับก็เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าทุกคนเลือกกองไพ่ได้แล้วสามารถลงไปดูคำทำนายตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างผมจะทำ time stamp ไว้แต่ละกองไพ่ให้คุณได้เลือกกันนะครับเราลงไปดูกองที่หนึ่งกันนะครับว่าถ้าคุณไปฉีดโควิดแล้วนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้างจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้างนะครับเราลองไปดูกันนะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าคุณไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้างจะส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพร่างกายของคุณบ้างนะครับคนที่เลือกกองที่หนึ่งคือหินซิทริน หินซิทรินของคนที่เลือกกองที่หนึ่งมาดูกันดีกว่านะครับ ถ้าคุณไปฉีดวัคซีนแล้ว The Chariot ขึ้นมานะครับ คุณก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วคุณยังดูชิลๆด้วยนะครับ คุณยังดูมั่นใจด้วย สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วยนะครับ เหมือนทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ แล้ว วัคซีนตรงนี้ครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายของคุณนะครับ ไม่ได้มีผลข้างเคียงนะครับ ต่อสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะครับ ดูสุขภาพดีแข็งแรงดีด้วย Nine of Cups นะครับ โอ้ แล้วก็ Six of Swords นะครับ อืม ก็ถ้าคุณไปฉีดนะครับ มันมันก็ส่งผลดีต่อต่อตัวคุณเองเลยนะครับ ต่อคนรอบข้างของคุณด้วยนะครับ ต่อครอบครัวคุณด้วยนะครับ มันมันเหมือนทำให้คุณมีภูมิคุ้มกัน มันทำให้คุณเหมือน จริงๆแล้วฉีดมันก็ติดได้ครับ แต่แต่เหมือน แต่เหมือนวัคซีนนะครับ จะทำให้คุณเหมือนคนรอบข้างคุณเวลาคุณไปเข้าสังคม เวลาคุณไปใช้ชีวิต เวลาคุณไปทำงานนะครับ คุณจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วเหมือนเชื้อโรคครับ คุณเห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่ฉีดนะครับ เชื้อโรคก็เต็มหมดเลยนะครับ รอบตัวคุณนะครับ เนี่ยเปรียบเสมือนเชื้อโรคนะครับ แต่แต่เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ ก็อยู่ด้านนอกนะครับ หมายถึงคุณก็มีภูมิคุ้มกันแล้ว คุณก็มีภูมิต้านทานแล้วนะครับ หรือถ้าคุณไปฉีดมามันก็ไม่ได้ คุณอาจจะไม่ได้มีผลข้างเคียงอย่างเช่นคนไปฉีดมาแล้วจะมีอาการชาอะไรแบบนี้สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะครับไม่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรแบบนั้นนะครับแล้วมันสามารถให้คุณเหมือนออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติขึ้นถ้าคุณทำงานขายของอะไรแบบนี้ครับมันมันก็ปลอดภัยสำหรับตัวคุณด้วยนะครับดูไม่ไม่อันตรายกับตัวคุณนะครับคือ ดูคุณก็มั่นใจด้วยนะครับดูคุณก็น่าจะไปฉีดด้วยคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง Angel of Balance นะครับ Angel of Balance ขึ้นมานะครับก็ดู ดูคุณโอเคอะครับถ้าคุณจะไปฉีดนะครับดูคุณก็ตั้งใจว่าคุณจะไปฉีดเหมือนกันนะครับเพราะว่า ครอบครัวคุณนะครับภรรยาของคุณหรือถ้าคุณมีครอบครัวครอบครัวใหญ่ครับมันมันก็เป็นผลดีต่อต่อคนรอบข้างของคุณอย่างที่บอกเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนี้นะครับก็ไปฉีดได้นะครับปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับก็สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงนะครับก็ก่อนที่คุณจะไปฉีดนะครับก็ ถ้าคุณยังไม่ได้ไปฉีดแต่คุณลงทะเบียนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็ ระหว่างนั้นที่รอคุณก็ออกกำลังกายนะครับฟิตร่างกายให้แข็งแรงนะครับเพื่อเพื่อตัวคุณเองนะครับเพื่อ เพื่อเวลาที่คุณไปฉีดวัคซีนยังไงวัคซีนวัคซีนมันก็คือเชื้อโรคนั่นแหละนะครับที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเราดังนั้นมันก็อาจจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ถ้าคุณรักษาร่างกายของคุณให้แข็งแรงทำจิตใจให้สงบพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดไม่กดดันนะครับเชื้อโรคนั้นนะครับก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน อยากให้คุณรู้ไว้ว่ากำลังใจหรือร่างกายของเรานี่แหละนะครับจะเป็นตัวที่ บอกว่า วัคซีนที่เราได้รับไปอะครับจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่ที่ตัวเราหมายถึงอยู่ที่เซลล์ร่างกายของเราเราคิดว่าเรารับวัคซีนนั้นมาแล้วมันส่งผลดีต่อเรามันก็จะเป็นไปตามอย่างที่เราคิดเหมือนกันแต่สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะครับถ้าคุณไม่อยากจะฉีดนะครับ หรือกังวลไพ่ก็ขึ้นมาว่าให้ไปฉีดเถอะครับคนรอบข้างคุณก็สนับสนุนนะครับเวลาคุณไปเข้าสังคมอะไรต่างๆนี้มันมันก็ปลอดภัยทั้งตัวคุณเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะครับสำหรับคนกองที่หนึ่งนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคนกองที่หนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคนนี้เลือกกองไพ่กองที่สองหรือหินโซดาไลท์นะครับเราลองมาดูกันดีกว่าว่าถ้าคุณไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับจะมีผลอะไรต่อสุขภาพร่างกายของคุณบ้างหรือจะมีผลต่อชีวิตยังไงของคุณบ้างนะครับเราลองมาดูกัน คนที่เลือกกองที่หนึ่ง Six of Cups นะครับโอ้ ก็ดูไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายของคุณในแบบที่รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับดู ดูดูชีวิตดีขึ้นด้วยนะครับดูมีความสุขขึ้นด้วยดูปลอดภัยขึ้นด้วยปลอดภัยทั้งตัวเองปลอดภัยทั้งลูกคุณปลอดภัยทั้งครอบครัวคุณปลอดภัยทั้งสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วยนะครับดูคุณฉีดมาแล้วไม่น่าจะมีผลกระทบ ในเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนของคุณด้วยนะครับเพราะดูคุณก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับจิตใจแข็งแรงดีทุกสิ่งทุกอย่างครับมันอยู่ที่ที่ที่สิ่งที่คุณคิดด้วยนะครับ Seven of Wands แล้วก็มี High Priestess นะครับเออแต่คุณก็ยังมีความลังเลยังยังยังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะยังไงดีจะไม่ไปดีแต่แต่คิดว่าไม่อยากจะไปอ่ะเออดูคุณคิดว่าไม่อยากจะไปเพราะว่าด้วยความกังวลต่างๆด้วยความไม่มั่นใจต่างๆของตัววัคซีนนะครับใน ในประเทศไทยเรานี้นะครับในต่างประเทศก็หลายๆคนก็ไม่กล้าฉีดนะครับเพราะว่า มันก็มีข่าวว่าออกมามีคน ฉีดแล้วแล้วตายอะไรแบบนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ฉีดเลยอะครับมันมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะเชื้อโรคลงปอดอะครับถ้าถ้าไวรัสมันลงปอดนั้นคือหนักมากแล้วเมื่อวานนะครับอันนี้ เหตุการณ์ล่าสุดเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนของเพื่อนเขา ติดเชื้อโควิดแล้วเขาก็ทักมาบอกผมว่าเออเพื่อนเขาเสียชีวิตนะครับติดวันที่สิบสี่พฤษภาคมมาเสียชีวิตเมื่อวานซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ไม่นานมากนะครับดังนั้นนะครับ คือมันมันห้าสิบห้าสิบอะครับเราเราไม่รู้ด้วยว่าว่าใครเป็นอะไรยังไงครับเชื้อมันแพร่กระจายไปเร็วมากฉีดวัคซีนมันเป็นการป้องกันไม่ให้เหมือน ไม่ให้เชื้อมันไปลงปอดมากกว่าครับดังนั้นตัวคนที่เลือกของไพ่กองที่สองเองครับคุณ การกังวลการวิตกกังวลอะไรอย่างนี้มันมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถห้ามได้นะครับแต่แต่ให้คุณลองใช้วิจารณญาณของคุณเลยให้ให้คุณใช้การตัดสินใจคุณเลยนะครับเชื่อเชื่อเชื่อในสัญชาตญาณของคุณเลยนะครับในการตัดสินใจนะครับเนี่ยครับคุณยังชั่งใจอยู่คุณยังลังเลอยู่นะครับแต่ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับชีวิต คุณนะครับมันมันห้าสิบห้าสิบนะครับไม่ฉีดไม่ฉีดก็คือเสี่ยงเหมือนกันฉีดเราก็เสี่ยงเหมือนกันดังนั้นอะเลือกจะฉีดดีกว่าถ้าเป็นผมผมเลือกฉีดผมก็ลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแล้วถ้าคุณไปฉีดนะครับมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของการทำงานของคุณด้วยนะครับคุณก็สามารถใช้ชีวิตได้ได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับคุณก็สามารถใช้ชีวิตได้ได้ ได้อิสระมากขึ้นนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันไม่ต้องกลัวอะไรแบบนั้นนะครับแต่เราก็ยังป้องกันในเรื่องของการใส่หน้ากากนะครับการ์ดไม่ตกอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนเรื่องของการไปฉีดวัคซีนก็ มันมันมันโอเคสำหรับคุณนะครับไม่ได้มีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงตาม energy ของไพ่ที่ขึ้นมาไม่ได้มีผลร้ายไม่มีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงนะครับอาจจะเป็น ผลดีด้วยซ้ำนะครับทำให้คนเหมือน เอ่อสามารถ ไป ทำงานได้นะครับสามารถให้คนเหมือนถ้าคุณขายของอะไรแบบนี้มันมันก็ save ตัวคุณด้วยคุณก็ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วคนอื่นก็ปลอดภัยด้วยนะครับมันเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ขอให้คุณลองใช้ intuition ของคุณเลยนะครับใช้ตัวคุณเลยนะครับในการตัดสินใจว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดเพราะว่า ยังไงมันก็เสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นแล้วผมจะบอกว่าการที่เรารับเชื้ออะไรก็ตามครับจริงๆแล้วเชื้อมันก็มีหมดอยู่แล้วแหละครับแล้วโควิดนี้นะครับ อืมเป็นผมนะผมเลือกฉีดดีกว่านะครับถ้ามีโอกาสนะครับฉีดก็ฉีดดีกว่านะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนี้นะครับไม่ได้มีผลกระทบอะไรที่มันรุนแรงสำหรับคุณเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองก็เป็น energy ประมาณนี้ครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามหรือหินโอปอนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าคุณไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับ มันจะมีผลข้างเคียงหรือจะมีผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้างเราลองมาดูกันคนที่เลือกหินโอปอกองที่สาม The Devils นะครับโอ้คุณก็ใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงเหมือนกันนะครับคุณก็สายปาร์ตี้เหมือนกันนะครับสำหรับบางคนหมายหรือคุณอาจจะอยู่ในวง อยู่ในสถานที่ที่มันเป็นอันตรายต่อตัวคุณนะครับหรือคุณอาจจะทำงาน service หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับที่ต้องเจอผู้คนเยอะๆครับการฉีดวัคซีนก็เป็นการป้องกันคุณได้ในระดับที่ดีด้วยนะครับแม้ว่าคุณยังแบบกลัวๆกังวลอยู่ว่าจะไปฉีดแล้วมันจะเป็นยังไงคุณจะ เสียชีวิตไหมอะไรแบบนี้มันมีข่าวออกมาครับมันมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับที่เราจะ ฉีดแล้วจะเสียชีวิตมันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยคุณต้องตรวจโรคของคุณว่าคุณมีโรคประจำตัวนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับคุณเป็นโรคอ้วนไหมคุณเป็นความดันคุณเป็นอะไรแบบนี้ไหมคุณออกกำลังกายไหมระหว่างที่คุณรอที่คุณจะไปฉีดโควิดอะครับ อยากให้คุณออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพร่างกายอาหารการกินทำจิตใจให้ผ่อนคลายทำจิตใจให้สงบอะครับทำตัว ทำตัวให้มันเบาๆอะครับคลีนร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ Seven of Swords ขึ้นมาแล้วก็มี Nine of Cups สำหรับคนที่เลือกของไพ่กองที่สาม มี walking away โอเคสำหรับคนที่เลือกของไพ่กองที่สาม ถามว่าการที่คุณไปฉีดวัคซีนโควิดแล้วจะมีผลอะไรต่อร่างกายของคุณไหมในระยะยาวนะครับที่คุณไปฉีดอะ มันเป็นการป้องกันตัวคุณที่ดีเลยนะครับแต่แต่ตอนที่ฉีด มันอาจจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับตัวคุณได้นะครับอาจจะมีในเรื่องของผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนมานะครับหรือซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันเป็นเชื้อเหมือนกันวัคซีนก็คือเชื้อที่ฉีดเข้าร่างกายคุณไปทำกระบวนการไปทำปฏิกิริยาปรับปรับ เหมือนเหมือนต้องปรับตัวให้เข้ากับเซลล์ในร่างกายของคุณได้ครับแล้วเซลล์ร่างกายของคุณก็ต้องทำหน้าที่ในการ ปกป้องดูแลร่างกายของคุณดังนั้นนะครับมันอาจจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นสำหรับคุณบ้างนะครับหรือคุณอาจจะ เครียดกดดันอยู่ไม่กล้าไปฉีดก็ได้นะครับกลัวกังวลไปซะทุกอย่างเลยแต่ถามว่า ถ้าคุณไปฉีดแล้วโอเคไหมผมว่าโอเคนะครับมันเป็นการป้องกันตัวคุณเห็นไหมครับมันเป็นการป้องกันตัวที่แบบดีมากเลยนะครับป้องกันตัวคุณเองได้ดีมากเลยแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณไปไปใช้ชีวิตได้ ได้ดีขึ้นนะครับได้ดีขึ้นในที่นี้หมายถึงก็ปลอดภัยขึ้นมันถามว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่คุณก็ต้องยังใส่หน้ากากนะครับยังต้องระมัดระวังตัวยังต้องแบบการ์ดไม่ตกยังต้องใส่ถุงมือยังต้องแบบเวลาเข้าสังคมก็ ก็เว้นระยะระยะห่างอยู่ด้วยนะครับก็คุณไม่ต้องกังวลนะครับไปฉีดแล้วมันโอเคกับคุณเนี่ยเรา walking away ขึ้นมาเหมือนตอกย้ำว่าไปฉีดเถอะครับแล้วคุณจะมีความสุขขึ้นคุณจะใช้ชีวิตไปออกไปทำงานเหมือนมันก็มีเซลล์มีภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณมากขึ้นเพื่อไม่ให้เชื้อมันลงไปในปอดของคุณ ถ้าคุณไม่ฉีดเลยคุณก็เสี่ยงที่เชื้อลงปอดถ้าคุณร่างกายร่างกายไม่ได้แข็งแรงจริงๆนะครับแล้วคุณมีโรคโรคอ้วนเบาหวาน ความดันอะไรต่างๆตรงนี้ครับมันมัน มันก็สามารถที่จะเสี่ยงติดแล้วแล้วแล้วลุกลามบานปลายได้เหมือนกันถ้าคุณไม่ฉีดเลยดังนั้นนะครับคนที่เลือกของไพ่กองที่สามคุณลองคิดดูนะครับว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดแต่ผมฉีดดีกว่านะครับเมื่อวานผมเพิ่งได้ข่าวจากเพื่อนผมมาว่าเพื่อน ของเพื่อนอีกทีหนึ่ง ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตนะครับดังนั้นชีวิตมันไม่แน่นอนนะครับเราเราเรา ผมจะบอกว่ายังไงดีมันมันไม่แน่นอนมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับฉีดมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะจะมีเอฟเฟกต์หรือผลข้างเคียงแต่มันไม่ได้อยู่ไปตลอดตรงนั้นมันมันมันคือผลข้างเคียงของการได้รับเชื้อ มันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับในแต่ละบุคคลดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณทำได้ก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณก่อนนะครับเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่คุณจะไปฉีดนะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้ไปฉีดดีกว่านะครับลองฉีดดูนะครับ ก็มันอาจจะทำให้คุณคลายกังวลไปไปได้บ้างสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนี้ ถ้าถามว่าฉีดวัคซีนแล้วจะผลยังไงผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคุณไหมก็อาจจะมีเอฟเฟกต์นิดๆจากตัวยาตัววัคซีนตรงนั้นนะครับ คุณก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพหรือตรวจสุขภาพก่อนนะครับ ลองปรึกษาพยาบาลหรืออะไรตรงนั้นก่อนนะครับ แต่ในระยะยาวก็ไม่มีปัญหาสำหรับคุณนะครับ ใช้ชีวิตได้แบบสบายๆอยู่ด้วย ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่หรือหินไข่มังกร ถ้าคุณไปฉีดโควิดนะครับ จะมีผลอย่างไรต่อสุขภาพร่างกายหรือชีวิตของคุณบ้าง เราลองมาดูกันดีกว่านะครับ ตอน มันก็เป็นอะไรที่ทุกคนกังวล เป็นอะไรที่ทุกคนก็ จะยังไงดีนะครับ เราลองมาดูดีกว่าว่าไพ่จะตอบอย่างไรบ้าง คนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่ Ace of Swords นะครับอืม The Hangman โอ้ Judgment นะครับ แล้วก็ Fifth Chakra Archangel Gabriel ก็ดูแล้วคุณน่าจะลงชื่อแล้วด้วยนะครับ <laughs> คุณน่าจะลงชื่อในการในอะไรนะหมอพร้อมในแอปต่างๆ หรือลงชื่อตามชุมชนต่างๆของคุณนะครับ ก็ ถามว่าส่งผลยังไงต่อชีวิตของคุณบ้างนะครับ ก็ส่งผลในเรื่องของ สุขภาพร่างกายของคุณ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่เนี่ย อาจจะคล้ายๆกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามอาจจะมีเอฟเฟกต์ของของวัคซีนอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องเตรียมสุขภาพร่างกายของคุณให้พร้อมนะครับ ก่อนที่ตอนที่คุณยังไม่ได้ฉีดนะครับ ให้ปฏิบัติตัวตามตามคำแนะนำต่างๆนะครับ หรือระหว่างนี้ที่คุณรอจะไปฉีดนะครับ ก็ออกกำลังกายนะครับ ดูแลสุขภาพใส่ใจอาหารการกินของคุณอยู่นะครับ คุณก็มีความกังวลเกิดขึ้นนะครับ มีความกังวล มีความเครียดเกิดขึ้น ความกดดันเกิดขึ้นว่าจะเอายังไงดีจะฉีดหรือไม่ฉีด แต่ถามว่าไปฉีดแล้วเป็นยังไงก็ก็ปลอดภัยนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ปลอดภัยดีสบายดีนะครับ คุณมีเทพเทวดานะครับ คุณได้ไพ่ของเทพเทวดาถึงสามใบนั่นแสดงว่าคุณไม่เป็นอะไรนะครับ เทวดาคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะครับ แต่อาจจะมีอาการอ่อนเพลีย อาจจะมีเอฟเฟกต์ของวัคซีนที่เกิดขึ้น ตรงนี้มันมันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมบอกก็คือให้คุณดูแลสุขภาพร่างกายของคุณนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเอง ไม่ต้องไปกดดัน ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไม่ต้องไปวิตกกังวลตรงนี้ มันคือพลังงานเหมือนกัน เมื่อร่างกายคุณคิดว่าร่างกายของคุณ เซลล์ของคุณสามารถที่จะรับวัคซีนได้ คุณเชื่อว่าวัคซีนนี้จะไม่ได้เป็นอะไรต่อร่างกายของคุณ ความเชื่อตรงนี้ครับ มันเหมือนพลัง มันเป็นเหมือนความรักที่จิตวิญญาณของคุณมีต่อร่างกายคุณนะครับ ให้คุณแบบ รักร่างกายของตัวเองให้มากๆนะครับ แล้วก็จะผ่านไปได้สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นี้ดูดูไม่ไม่ไม่น่าวิตกกังวลนะครับ แล้วมันยังทำให้คุณสามารถที่จะไป ลุยงานต่อได้ไปทำงานต่อได้ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ การพบปะผู้คนหรือ อะไรที่เกี่ยวกับงานบริการหรือที่ต้องเข้าสังคมเยอะๆครับ มันก็ส่งผลดีต่อตัวคุณด้วยนะครับ มันเป็นการที่คุณมีภูมิคุ้มกันแล้ว แล้วมันทำให้คุณ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะรับเชื้อได้ แต่มันก็เป็นภูมิคุ้มกันไม่ให้เชื้อมันลุกลามหรือเข้าไปในปอดได้ ดังนั้นนะครับ คุณควรไปฉีดนะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นี้นะครับ ถ้าผมสิ่งที่ผมอ่านตามไพ่ผมรู้สึกว่าคุณไปฉีดดีกว่านะครับ ฉีดแล้วดีกับตัวคุณแล้วเหมือนก็ขึ้นมา confirm ว่าไปฉีดเถอะ เพราะว่าดูแล้วคุณทำงานที่ต้อง พูดคุยนะครับ หรือเจอผู้อื่นเยอะแยะมากมาย มันอาจจะมาจากการ คำพูดก็ได้ น้ำลายที่มันกระจายหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ครับกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ มันก็คือโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าไม่ฉีดเลยก็คือโอกาสร้อยหนึ่งที่คุณอาจจะติดแล้วแบบนะ ลงปอดไปได้นะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่ก็ดูเป็นประมาณนี้นะครับ เครียดได้กดดันได้นะครับ แต่แต่ให้คุณลองคิดดูนะครับว่าอันไหนดีอันไหนเสียกับชีวิตของตัวคุณมากกว่า ถ้าดูตามไพ่ก็คือไปฉีดดีกว่านะครับ ลงทะเบียนเลยนะครับ ลงทะเบียนลงประวัติอะไรต่างๆนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ไปฉีดก็ได้ ผมก็ลงทะเบียนแล้วนะครับ ผมก็ฉีดดีกว่า เพราะว่าผมอยู่ในจังหวัดที่มันก็ระบาดเหมือนกันแล้ว มันมีข่าวระบาดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อวานก็อันนี้ผมพูดทุกกองเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดเมื่อวานว่าเพื่อนของเพื่อนผมติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตมันมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ มันอะไรมันก็ไม่ได้แน่นอนอะครับเออมันมันไม่แน่นอนในชีวิตอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนในชีวิตของเรานะครับ ก็รักษา ระยะห่าง เหมือนเดิมใส่แมสใส่หน้ากากเหมือนเดิมพักผ่อนให้เพียงพออะไรแบบนี้นะครับ ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย วิดพื้นถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสไปวิ่งไป ออกกำลังกายที่มันแบบ ในที่สาธารณะคุณก็อยู่บ้านสควอตวิดพื้นนะครับ หรือทำอะไรก็ได้ครับให้เหงื่อมันออกบ้างนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเตรียมรับวัคซีนนะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่เลือกกองไพ่กองที่ห้าหรือหินอาเกรดนะครับ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าถ้าคุณไปฉีดวัคซีนโควิดแล้วจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้างนะครับ จะเป็นอันตรายไหมนะครับ คนที่เลือกกองไพ่กองที่ ห้านะ Three of Swords อืม มีความกลัวเกิดขึ้นนะครับ การกังวลเกิดขึ้นนะครับ Five of Pentacles นะครับ แล้วก็ Seven of Pentacles อืม แล้วก็มี Triumph ถามว่าคนที่เลือกกองไพ่กองที่ห้าถ้าคุณไปฉีดวัคซีนเนี่ยครับ มันจะมีอะไรต่อสุขภาพร่างกายของคุณไหมนะครับ คุณไปฉีดแล้ว คุณจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมนะครับ มันมีความคิดนี้เกิดขึ้น มันมีความกังวลเกิดขึ้นในในตัวคุณนะครับ แล้วมันเหมือน ทำให้คุณอึดอัดอยู่ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ แต่ถ้าผมตาม energy หน้าไพ่นะครับ แนะนำให้คุณไปฉีดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเหมือนปลอดภัยขึ้น เหมือนทำให้คุณมีขอบเขตอะครับ จากผู้คน เหมือนทำให้คุณมีมี area ป้องกัน หรือมีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ ในการที่คุณจะเข้าสังคมเปรียบเสมือนรั้วหนามเนี่ยครับที่กันคุณจากคนอื่นนะครับ คืออย่างน้อยคุณก็มีภูมิต้านทานอย่างน้อยคุณก็มีเชื้อ <laughs> อยู่ในในเซลล์ร่างกายของคุณแล้วนะครับ วัคซีนมันก็คือเชื้อที่ฉีดเข้าไปนั่นเอง แนะนำให้คุณไปฉีดนะครับ เนี่ยครับดูเป็นดาบนะครับ แล้วให้คุณไปฉีดดีกว่านะครับ เพื่อที่คุณจะได้ปกป้องตัวเองนะครับ เพื่อเพื่อตัวคุณเองครับ ให้คุณรักตัวเองมากกว่านะครับ อย่าอย่าแบบอย่าเลือกที่จะไม่ฉีดเลยนะครับ ให้คุณลองลองดูนะครับสำหรับคนที่เลือกของไพ่กองที่ห้าถามว่าแล้วฉีดแล้ว คุณจะมีเอฟเฟกต์ หรือเป็นอะไรมากมายไหมผมมองว่าไพ่ขึ้นมาไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้รุนแรงนะครับ อาจจะมีแบบปวดตรงที่ฉีดบ้าง อาจจะมีเมื่อยตรงที่ฉีดบ้าง อาจจะมีแบบอาการแบบ เจ็บตามเนื้อตามตัว ซึ่งมันเป็นเอฟเฟกต์นะครับของแต่ละบุคคลที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะชาตรงที่ฉีดอาจจะแบบ ปวดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นธรรมดานะครับ แต่ในระยะยาวขึ้นมานะครับ สุขภาพร่างกายของคนก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขขึ้นด้วยนะครับ มันก็ ส่งผลในเรื่องของการงานของคุณด้วยครับ มันมันก็ทำให้คุณเหมือน เหมือนสบายใจขึ้นที่จะไปเข้าสังคม สบายใจขึ้นที่จะไปทำงาน สบายใจขึ้นที่จะใช้ชีวิตอะครับ แล้วแล้วทำให้คุณเหมือนแบบคลายความคลายความกังวล คลายความกดดันไปได้ ก็ อยากให้คุณลองไปฉีดนะครับ คนที่เลือกกองไพ่กองที่ห้านี้ ผมไม่ได้ อะไรนะครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการที่ <laughs> จะแนะนำไปฉีดวัคซีน แต่ผมรู้สึกอยากจะทำคลิปนี้ เพราะว่าผมมีความกังวลเหมือนกันว่าแบบ จะไปฉีดดีไหมนะครับ มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ มันก็เสี่ยงเหมือนกัน กลัวเป็นแจ็คพอตในนั้นฉีดแล้วแบบตายขึ้นมา ก็แต่ถ้าไม่ฉีดเลยมันคือโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ถ้าเราไปติดเชื้อ แล้วถ้าเชื้อมันลงปอด มันก็ อาจจะ ลุกลามไปได้นะครับ ดังนั้นลองไปฉีดดีกว่านะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทะเบียนแล้วที่จะไปฉีดแล้ว อันนี้ผมพูดทุกกองนะครับ เมื่อวานเพื่อนผม ทักมาบอกว่าเพื่อนของเพื่อนเขาติดเชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ติดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวาน แต่คนนี้เขามีโรคประจำตัวเขาเป็นโรคอ้วน ดังนั้นนะครับ ถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ถ้าเราเหมือนออกกำลังกายดูแลอาหารการกินจิตใจคลายความกังวลไม่เครียด พยายามมีพลังงานบวกๆให้กับตัวเองนะครับ ผลของวัคซีน ก็ไม่มีผลต่อร่างกายของเราหมายถึงไม่ได้มีเอฟเฟกต์ทำให้เราแบบ รุนแรงอะไรขนาดนั้น แต่อาจจะมีในบางกรณีที่ร่างกายของคุณคุณไม่ออกกำลังกายเลยนะครับคุณ คุณคุณไม่ออกกำลังกายเลยคุณทานอาหารไม่มีประโยชน์อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นได้ที่มันแบบอาจจะเจ็บอาจจะปวดนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นอะไรขนาดนั้นสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่ห้านี้นะครับก็ลองดูนะครับลองดูอยู่ที่ตัวคุณเลยนะครับในการตัดสินใจจะฉีดหรือไม่ฉีดนะครับแต่นี้ผมลองมาทำเฉยๆว่าไพ่จะบอกว่ายังไงผมรู้สึกว่าไปฉีดดีกว่านะครับเพื่อตัวคุณเองนะครับเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้ตัวคุณเองด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่ห้านี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หกหรือหินลาพิสลาซูรีนะครับ หินของจักระด้วยจักระที่หกก็มาอยู่ในจักระกองที่หก เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าคนที่เลือกกองไพ่กองที่หกนี้คุณไปฉีดวัคซีนจะมี ผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้าง The Magicians เทวดาคุ้มครองนะครับเต็มเลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ภูมิต้านทานดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปฉีดมาอะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ Two of Cups นะครับส่งผลดีในเรื่องของการเข้าสังคมส่งผลดีในเรื่องของ การที่คุณไปพบปะผู้คนอื่นๆนะครับมันทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นมันทำให้คุณเหมือน มีอะไรอ่ะก็มีภูมิคุ้มกันนะครับ <laughs> แล้วก็ Ace of Pentacles Healer of the Age นะครับคนที่เราของไพ่กองที่หกอะครับไปฉีดแล้วคุณไม่ได้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับของของวัคซีนนะครับฉีดแล้วคุณอาจจะแบบไม่ได้มีอาการที่มันเป็นผลข้างเคียงตามข่าวที่เกิดขึ้นนะครับคุณไม่มีเลยนะครับผมรู้สึกว่าเทพเทวดาประจำตัวคุณนะครับก็คอยคุ้มครองคุณอยู่นะครับคอยคุ้มครองคุณอยู่ด้วยแล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะครับออกกำลังกายหนักร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินคุณใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพคุณใส่ใจในเรื่องของเอ่อความคิดอารมณ์ของคุณนะครับให้มันเป็นบวกอยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้มันก็เลยส่งผลให้ร่างกายของคุณเหมือนมันก็มีภูมิต้านทานขึ้นมาจากความรักในร่างกายของตัวคุณด้วย แล้วพอคุณไปฉีดวัคซีนขึ้นมาครับแล้วคุณอาจจะเชื่อว่า วัคซีนจะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นช่วยให้การใช้ชีวิตของคุณดีขึ้นช่วยให้คุณสามารถเข้าสังคมได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น แต่คุณก็ยังต้องมี state quarantine อยู่ดีนะครับอย่าช่วงนี้นะครับก็งดงด <laughs> จูบกันหอมกันนะครับอะไรแบบนั้นผมอ่านไปตามไพ่นะครับก็รู้สึกว่าไปฉีดแล้วคุณยังต้องแบบรักษาระยะห่างอยู่เหมือนเดิมนะครับใส่แมสป้องกันเจลล้างมือล้างมืออะไรแบบนี้ก็ยังต้องทำเหมือนเดิมเพราะว่า ไปฉีดเราก็ยังติดได้อยู่เหมือนกันแต่มันก็ทำให้คนเหมือน แข็งแรงขึ้นมีภูมิขึ้นมานั่นแหละครับเออก็ดูเป็น energy ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หกไม่มีผลเสียต่อสุขภาพร่างกายคุณนะครับแล้วมันยังส่งผลให้ร่างกายคุณแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแรงไปทำงานไปทำงานไปเข้าสังคมอะไรอย่างนี้ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแต่มันก็ มีมีการป้องกันดีกว่าไม่ป้องกันอะไรเลยนะครับเพราะว่า เมื่อวานนะครับเพื่อนผมทักมาบอกว่าเพื่อนของเพื่อนนะครับติดเชื้อโควิดวันที่สิบสี่พฤษภาแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนะครับดังนั้นนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เราไม่ฉีดเราเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราฉีดมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ อะครับก็ลองเลือกดูนะครับถ้าเกิดมีโอกาสมีการ อะไรนะมาลงทะเบียนหรือหมอพร้อมอะไรสักอย่างนะครับถ้าคุณแบบได้ลงทะเบียนก็ ให้ลองไปดูนะครับถ้าคุณยังกังวลยังไม่กล้ายังกลัวอยู่นะครับก็นี้อาจจะเป็นการ confirm ของไพ่ก็ได้ว่าให้คุณไปไปฉีดก็ได้แต่แต่คุณระยะนี้นะครับ ก็หมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับแล้วก่อนฉีด ก็อาจจะต้องทำตามคำแนะนำของของแพทย์นะครับว่าว่าก่อนไปฉีดวัคซีนต้องทำยังไงอะไรบ้างนะครับระหว่างนี้คุณก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพของคุณไปนะครับรักษาระดับพลังงานให้สั่นสะเทือนในคลื่นพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลาตรงนี้จะช่วยได้ด้วยนะครับสวดมนต์ทำสมาธิตรงนี้ช่วยได้นะครับผมว่าช่วยได้ด้วยก็เป็นลักษณะนี้นะครับของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หกนะครับไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายคุณนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะครับส่งผลดีด้วยซ้ำสำหรับคนกองที่หกก็ครบถ้วนครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยครับสวัสดีครับ